ประกันสังคมได้เวลาเปลี่ยนสถานพยาบาลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง ช่องปากซอยสายหนึ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ สำนักงานประกันสังคมได้เปิดให้ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม และมาตรา สามสิบเก้า สามารถแจ้งขอเปลี่ยนสถานพยาบาลประจำปี ด้วยเหตุจำเป็นไม่ได้รับความสะดวกในการไปรับบริการทางการแพทย์ ณ สถานพยาบาลที่เลือกไว้ก่อนหน้านี้ เช่น ย้ายที่พักอาศัย ย้ายสถานที่ทำงานประจำ สามารถเริ่มเปลี่ยนสถานพยาบาลได้ในวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้ประกันตนสามารถแจ้งเปลี่ยนสถานพยาบาลได้ สี่ ช่องทางดังนี้ หนึ่ง ยื่นแบบการเลือกสถานพยาบาลในการรับบริการทางการแพทย์ สปส เก้าขีดศูนย์สอง ได้ที่สำนักงานประกันสังคมกรุงเทพมหานครพื้นที่ จังหวัด สาขา ทุกแห่งทั่วประเทศ สอง ทำรายการผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช สาม ทำรายการผ่านแอปพลิเคชัน เอส เอส โอ Connect สี่ ทำรายการผ่าน ไลน์ Official เอส เอส โอ โดยกดเพิ่มเพื่อนที่ ไลน์ แอท เอส เอส โอ ไทย ผู้ประกันตนสามารถตรวจสอบรายชื่อสถานพยาบาลได้ที่เว็บไซต์ของสำนักงานประกันสังคม ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือสายด่วน หนึ่งห้าศูนย์หก ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยสถานพยาบาลที่ผู้ประกันตนขอเปลี่ยนจะต้องเป็นสถานพยาบาลซึ่งตั้งอยู่ในจังหวัดที่ท่านทำงานประจำหรือพักอาศัยในปัจจุบัน หรือจังหวัดรอยต่อของจังหวัดดังกล่าว และมีจำนวนผู้ประกันตนไม่เกินตามที่สำนักงานประกันสังคมกำหนด ในกรณีที่มีการเปลี่ยนสถานพยาบาล ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ซึ่งทำงานกับนายจ้าง สำนักงานประกันสังคมจะแจ้งผลการเลือกสถานพยาบาลผ่านนายจ้าง และผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า จะแจ้งเป็นหนังสือหรือ เอส เอ็ม เอส ขอบคุณที่ติดตามและรับชมค่ะ